โอเคครับเมื่อกี้คลิปตัดพอดี เมื่อกี้ผมทักทายเพื่อนที่มาเที่ยวนะครับ ขึ้นไปถึงชั้นไหนมาครับ ขึ้นไปถึงชั้น3มาหรือเปล่าครับ ชั้น3ที่เป็นแอ่งใหญ่ๆที่มีน้ำตกลงมาครับ
มันมีแค่นิดเดียวค่ะ
มีคนเยอะไหมครับ มีคนเที่ยวเยอะไหมครับ ข้างบนครับ ระวังนะครับร่องน้ำเดชรัตน์น้ำไม่เยอะช่วงนี้แต่อันตรายได้มันมีหินสลับซับซ้อนครับผม โอเคครับมาเรื่อยๆครับผมมาเที่ยวกันบ่อยๆนะครับชลบุรีน้ำตกเสถียรผมแนะนำเลยสวยจริงพี่นะครับ โอเคครับมาจากไหนครับเนี่ยครับ
ศรีราชา
อ๋ออยู่ศรีราชาใกล้ๆนี่เองผมก็มาจากศรีราชา ไว้มากันบ่อยๆนะครับ สวยจริงครับผม ขอบคุณมากครับกับชนเถียร Waterfall โอเคครับผมมาครับ สวัสดีครับพี่ โอเคครับล่องน้ำเดชรัตน์จัดให้เลยเพื่อนมาครับเนี่ยเลาะไปชิวๆเนี่ยร่องน้ำเดชรัตน์เนี่ยผมบอกตรงเพื่อนหน้าน้ำโคตรมันมันโคตรๆเพื่อนเดี๋ยวถ่ายเพื่อนดูเพื่อนร่องน้ำเดชรัตน์ซ้ายนะครับ หน้าผาเพื่อนต้นไม้สูงเลยเพื่อนขวา หน้าผาเพื่อนหน้าน้ำโคตรโคตรสวยเพื่อนน้ำลงมาอย่างเงี้ยเต็มเลยโคตรมันเอาเงี้ยสุดๆไปเลย ผมล้อเนี่ยข้างๆไปเนี่ยผมล้อข้างไปโคตรมันเลยเพื่อนแล้วล่วงมาก็โอ้โหจบเลย โอเคมาครับ ชิวๆผมไม่ได้ประมาณสเต็ปมันทุกก้าวเหมือนเดิมกับโจ้ยูทูบเบอร์มาครับโอเคครับกับล่องน้ำเดนจรัสเนี่ยเพื่อนเห็นปะล้อไปเนี่ยเนี่ยล้อแม่งไปเนี่ยเนี่ยล้อไปสเต็ปมันทุกก้าวไงใช่ไหมเพื่อนสเต็ปโจ้ยูทูบเบอร์สเต็ปมันทุกก้าวไม่ใช่มันทุกเม็ดนะครับ มันทุกเม็ดโกแก่เพื่อนโอเคจัดให้ครับกับสเต็ปมันทุกก้าวโจ้ยูทูบเบอร์ฝากเข้าไปดูคลิปนี้ด้วยเพื่อนนะครับ ไม่รักได้ไง เพื่อนโจ้ชันเถน Waterfall มาครับมาครับ ขอบคุณครับ จัดให้เลยครับล้อไปเพื่อนเนี่ยล้อไปเนี่ยเลาะน้ำแม่งเลยเนี่ยมาตามซอกเนี่ยมาตามซอกเนี่ยเลาะน้ำไปเนี่ยเนี่ยเลาะไปเนี่ยมันไงเราโจ้ยูทูบเบอร์เอามันไงถูกไหมเนี่ยเลาะไปเนี่ยเนี่ยเลาะไปเนี่ยเนี่ยเลาะไปเนี่ยเลาะไปเนี่ยเลาะไปเนี่ยเนี่ยเลาะไปเนี่ยมันไงเนี่ยเลาะไปเนี่ยเนี่ยเลาะไปเพื่อนเนี่ยตรงเนี้ยเพื่อนครับหนึ่งเพื่อนโคตรสวยเพื่อนร่องน้ำเดชรัตน์มาครับเลาะไปเพื่อนตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้เพื่อนฟัง ตรงเนี้ยประวัติศาสตร์ผมครับผมโอเคเพื่อนมาครับ โอเคเพื่อน ซ้าย เดินขึ้นไปเนี่ยเลาะขึ้นไปชิวๆเพื่อนไม่มีน้ำ โจ้ยูทูบเบอร์ไม่ไปเพื่อน ไม่มันเพื่อน โจ้ยูทูบเบอร์ จะเลาะน้ำไปเพื่อนเนี่ย เลาะน้ำไปเลาะขึ้นไปชิวๆเนี่ยไปเกาะรากไม้เพื่อนเนี่ยต้นไม้ต้นใหญ่เหมือนเดิม สาธุสาธุครับ โจ้ยูทูบเบอร์มาดีทุกก้าว ดูแลโจ้ยูทูบเบอร์ให้เดินทางปลอดภัยด้วยครับขอบคุณมากครับสาธุสาธุสาธุสวัสดีครับ โอเคครับเลาะไปเพื่อน มาครับเพื่อน ใต้ก้อนหินสลับซับซ้อนผมเคยเจอ2 ครั้งแล้วเพื่อน วันนี้ให้ผมเจอนะเพื่อน เพื่อนที่รักโจ้ยูทูบเบอร์เข้ามาดูโจ้ยูทูบเบอร์จะรู้ผมเคยเจออะไร นะครับ เลาะไปเพื่อนมีอะไรบ้างเพื่อน เนี่ยลักษณะเงี้ยเป็นหินสลับซับซ้อนก้อนใหญ่เพื่อน นะครับระวังนะครับ ลักษณะเงี้ยเพื่อนต้องคอยมองคอยดูนะ มันมีรูข้างในอ่ะเห็นไหมหินก้อนใหญ่เพื่อน สลับซับซ้อนรวมกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นคือต้องลองเราต้องมองให้เนียนๆเพื่อนในรูมีอะไรออกมาอะไรเงี้ย ดูครับดูให้ดีซ้ายขวาหน้าหลังนู่นนู่นนู่นนี่นั่นรูเลยโอเคไม่มีอะไรนะครับไปครับ ล้อไปเพื่อนเนี่ย ล้องี้เลยกันเนี่ยเนี่ยล้องี้เลยเนี่ยเลาะลงน้ำแม่งเลยไม่มีอะไรเนี่ยใช่ป่ะไม่มีอะไรเลาะแม่งเลยนี่เลาะเลยเนี่ยเลาะไปเนี่ยเพื่อน โจยูเปอร์มาดีทุกก้าวแล้วรักจริง อย่ามีเลยนะครับ อย่าออกมาทำอะไร มาทำร้ายผมนะครับเลาะไปเนี่ยเพื่อนเนี่ยโคตรมันเลยในหน้าน้ำตรงนี้ผมจะบอกให้เนี่ยน้ำแม่งลงมาบานเลยเนี่ยเต็มเลยหินเนี่ยน้ำเนิ้มเนี่ยลงมาเต็มก้อนหินเลยผมบอกตรงเลาะไปเนี่ยเกาะรากไม้สเต็ปโจยูเปอร์เนี่ยเอามันไงนี่ไงเพื่อนกลัวอะไรอ่ะ ผมมาเพื่อนทุกก้าวผมมาดีทุกก้าวผมกลัวอะไรอ่ะ ถูกป่ะเพื่อนเนี่ยเลาะไปเนี่ย ชิวๆไปเนี่ย เนี่ย พ้นตรงนี้มา on the rock เลยเนี่ยขึ้นไปเนี่ย on the rock เพื่อนเนี่ย ก้อนหินก้อนใหญ่เหมือนเดิมเนี่ยล้อขึ้นมาเนี่ยโอ้โหนั่งพักแป๊บว่ะ โอ้โห โอ้โหเหนื่อยชิบหาย โอเค โอเคเพื่อน โอเค โอ้โหคนเหนื่อยเลยเพื่อนโจ้ยูทูบเบอร์กี่โมงวะเนี่ย บ่ายโมง 10โอเคเพื่อน โอเคไปต่อเพื่อน โอ้โหแม่งโคตรมีความสุขเลยเพื่อน ตรงนี้ งานเข้าผมแล้วเพื่อน ตรงนี้เพื่อน ตรงนี้เพื่อน ผมต้องดีดตัวขึ้นไปเพื่อน นะครับ เห็นไหม ก้อนหิน สลับซับซ้อนก้อนใหญ่ด้วยเนี่ยผมเกาะนี้ไป เนี่ยเพื่อนเห็นไหมลงไปแม่ง เนี่ยแต่รอบนี้น้ำน้อยคราวที่แล้วผมมาน้ำยังเยอะอยู่ วันนี้น้ำคราวที่แล้วประมาณเกือบเอว วันนี้น้ำเหลือแค่นี้เอง ตะตุ่ม โอเคเอางี้แล้วกันเพื่อน โอเคนะ ตรงเนี้ย ผมต้องเลาะนี่ไปเพื่อน โอเคเนี่ย ผมล้อไปเพื่อน ทีนี้มันกลัวจะลื่นไงเพื่อน ตรงนี้โอ้ไม่สวัสดีครับเนี่ยเจอเพื่อนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวพอดีโอ้โหสวัสดีครับขึ้นไปถึงชั้นไหนมาครับเนี่ย
ชั้นสี่
ครับผมโอ้ขึ้นชั้น4โอ้โหสุดยอดมาเที่ยวบ่อยๆครับโอ้โหชั้นเห็น waterfall สวยมาก โอเคครับมาจากไหนครับเนี่ยครับ โอเคครับ
สีชาครับ
โอ้มาจากสีชาโอ้มาเที่ยวบ่อยๆครับฝากเข้าไปดูโจ้ยูทูบเบอร์ด้วยครับผมทำ YouTube เป็นสาธารณะโอเครักจริงผมเด็กสีชาผมเรียนดาราสมุทรครับผมเกิดโรงน้ำเด็ดบ้านอยู่สีชา
ดาราสมุทร
โอ้โหดาราสมุทรผมดส7815ครับผม
36ครับ
โอ้ครับผม โอเคสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยโชคดีครับ เข้าไปดูโจ้ยูทูบเบอร์เลยครับสระโอจอจานไม่โทรเว้นวรรคยูทูบเบอร์ขอบคุณมากครับเด็กบ้านเดียวกันครับผมโอเคพี่ พี่ไปต่อเลยครับ เนี่ยตรงเนี้ยผมถือกล้องไปไง เรื่อง ผมถือกล้องไปเนี่ยผมต้องรอ ผมต้องดู เนี่ยเพื่อน ผม เนี่ยผมเจ้ากล้องวาง ผมก็ต้องถอดสายชาร์จเพื่อนเนี่ย ตรงเนี้ยผมประมาทไม่ได้เพื่อน นะครับ ผมต้องเลาะไปเพื่อนนะเนี่ยผมเลาะไปเนี่ย ผมไม่ถอดสายชาร์จดีกว่า นี่ไงผมเลาะไปเพื่อนนี่เพื่อน เนี่ยผมเลาะไปเพื่อน ลื่นไปจบตกเกมเลยนะเพื่อน เนี่ยเลาะมาเพื่อน เนี่ยเลาะไป เพื่อน แม่งลื่น เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนนะ เนี่ยเลาะไปเพื่อนโอเค มาครับ ก้อนหินก้อนใหญ่เพื่อน ชั้น2ครึ่งครับผม โอเคครับ เลาะไปเพื่อนข้างหลังมีใครมาปะ โอเคครับ เนี่ยก้อนหินก้อนใหญ่เพื่อน เนี่ยเป็นหน้าผา โอเคครับ ข้างหลังไม่มีใครขึ้นมามีคนลงไป โอเคเพื่อน โอเคครับมาครับกับโจ้ยูทูบเบอร์เนี่ยมีพี่เขาขึ้นไปอีก2คน โอเคครับ โอเคครับไปครับทีชนะเถียร waterfall ครับผม อีกประมาณ10 นาทีครับจัดให้นะครับกับทีชนะเถียร waterfall มาครับ เลาะไปเพื่อนเนี่ย เลาะไปชิวๆไป เนี่ยเกาะไปเนี่ยเลาะไปเนี่ยเพื่อนเนี่ยเป็นหน้าผามาหน้าผาหินเนี่ยเห็นไหมเพื่อนเลาะไปเนี่ย เลาะไปเนี่ยเกาะไปเนี่ย เลาะไป ผมไม่ประมาท ผมมากับเพื่อนทุกก้าวผมกลัวอะไร ผมคิดแบบนี้ ผมคิดว่าเพื่อนตามผมมาทุกก้าวแล้วผมจะกลัวอะไรเพื่อน ถูกป่ะ ผมรักจริงไงเพื่อน เฮ้ยเหนื่อยกันนี่หว่า โอเคมาครับเลาะไป โอเคครับ เลาะไปครับ เฮ้ย โอ้โหเหนื่อยเหมือนกันว่ะ เนี่ยเดี๋ยวนั่งพักแป๊บนึงเพื่อนเนี่ยโคตรเหนื่อยเลยว่ะ โอ้โหแป๊บนึงเพื่อน แป๊บนึงเพื่อนผมนั่งพักแป๊บ โอ้โหเหี้ยอะไรวะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหชันเถียน Waterfall ผมโคตรรักเลยเพื่อน โอเคเพื่อน ผมนั่งพักแป๊บเพื่อน เหนื่อย ผมเหนื่อยเพื่อน ผมเหนื่อยแป๊บนึงนะเพื่อนนะ เนี่ยผมเอานี่มาเหมือนเดิม เนี่ย Made in China ครับผมรองเท้าคู่ใจผม Made in China เพื่อนคู่นี้ผมเอามาบ่อย นะครับ เดินทางปลอดภัยเพื่อน เกาะดีมากๆโอเคเพื่อน มาครับมาครับกับเชนเถียน Waterfall ข้างหลังมีใครปะ ข้างหลังไม่มีใครโอเค โอ้โหเหนื่อยว่ะเพื่อน แป๊บนึงนะเพื่อนนะ โอ้ย โอเคครับ ไปครับเพื่อน อีกประมาณ7 นาทีเพื่อนจัดให้นะครับ 7 minute โอเคครับมาครับ เฮ้ย ล้อไปเพื่อน ล้อไป ล้อไป ชิวๆไป ความรักของผมเลยเพื่อน ให้เป็นเน็ตเลย ความสุขของผม คนเรารักอะไร ขอให้รัก ให้มันสุดๆไปเลยเพื่อนแล้วคุณจะมีความสุขแล้วคุณจะมีแต่ความ สมหวัง เพื่อน ไม่ว่าอะไรก็แต่ครับทำงานเหมือนกันถ้าคุณใจรักจะทำอะไรคุณตั้งใจทำคุณประสบความสำเร็จหมดเชื่อผม โอเครักจริงเพื่อนโจ้ยูทูบเบอร์ตามผมมาครับทุกก้าวเลยเพื่อน โอเค สเต็ปมันทุกก้าวครับ มันไงเพื่อนผมเอามัน มันด้วยสวยด้วย มีความสุขด้วย ถูกต้องไหมครับเพื่อน มีความสุขด้วยสวยด้วยมันด้วยสเต็ปโจ้ยูทูบเบอร์ล้อมาเนี่ยนี่มานี่นี่ เพื่อนตรงเนี้ยผมจะเล่าให้ฟัง ตรงเนี้ย อีก5 นาที นะครับถึงหน้าผาชั้น3ที่ชันเถียน Waterfall ตรงเนี้ยหน้าน้ำโคตรลึกเลยเพื่อน นะครับ ตอนนี้ไม่ลึกเท่าไหร่เพราะน้ำยังไม่ค่อยมี เพิ่งมีฝนตกมาเดือนที่แล้วมันก็เลยยังไม่สวยเท่าไหร่ นะครับซ้ายเพื่อนหน้าผาครับ ขวา หน้าผาครับ ตรงกลางตรงเนี้ยปกติแล้วมันไม่ค่อยมีคนเล่นผมเคยเดินลงไปตรงเนี้ยน้ำมันโคตรลึกเลยช่วงหน้าน้ำ โอเคครับมาครับ ตรงนี้เป็นทางผ่านครับผมล้อขึ้นไปเนี่ยล้อขวาไปชิวๆเนี่ยอีก5 นาทีจัดให้เลย ที่ชันเถียน Waterfall มาครับกับโจ้ยูเปอร์ขอบคุณมากครับ เลาะไป เลาะไปเนี่ย ชิวๆไง เนี่ยเลาะไปเพื่อนเนี่ย ข้างหลังมีใครวะ ข้างหลังไม่มีใครเลยนี่หว่าเลาะไป มาครับนี่ เลาะไป ชิวๆร้านจริงเลยเพื่อนเนี่ยเลาะไปเนี่ยหน้าผาเนี่ยเพื่อนเลาะขอบหน้าผาไปเนี่ยเนี่ยเลาะขอบหน้าผาไปเพื่อน จัดให้เลยอย่าประมาทนะเพื่อนนะ เกาะอะไรได้เกาะนะเพื่อนนะ เดินชิวๆ act ไม่ได้นะเพื่อนอย่า act นะ act art ทำเป็นเล่นไปตกไปจบเลยนะเพื่อนนะ โอเคมาครับ เลาะไปเนี่ย ผมมากับเพื่อนทุกก้าวผมไม่ประมาท นะครับ ผมรักจริงเพื่อน ไม่รักได้ไงเพื่อนโจ้ คลิปนี้ไงเพื่อน เนี่ยผมล้อหน้าผามาเนี่ยล้อข้างหน้าผาไปเนี่ยเนี่ยล้อไปเนี่ยเนี่ยล้อไปเนี่ยล้อข้างหน้าผามาเนี่ยเพื่อนเห็นไหม ผมล้อข้างหน้าผามาเนี่ยล้อแม่งมาเนี่ยเนี่ยโดดมานี่ เนี่ยผมยืนข้างหน้าผาเพื่อน เนี่ย ล่วงไปก็ แม่ง5 เมตรเลยเพื่อนล่วงไปอ่ะ มันไม่ตายเพื่อนแต่แม่งเจ็บอ่ะเอางี้แล้วกันแขนขาหักอะไรเพื่อน โอเคล้อไปเนี่ยเนี่ยล้อไปเนี่ยอย่าประมาทเพื่อน ผมไม่ประมาทผมทำอะไร ผมมารู้ step แต่ผมอย่าประมาทไง ถูกป่ะเพื่อน เพื่อนทุกคนอย่าประมาทนะประมาทแล้วจบเลยนะเพื่อนนะ ประมาทแล้วเกมเลยนะเพื่อน เดี๋ยวดูผมพาเพื่อนขึ้นไปอยู่ชั้น3ไม่มีคนขนาดไหนวะ เนี่ยใกล้ถึงชั้น3แล้วเพื่อน อีก2 นาทีเพื่อนผมจัดให้เลยกับหน้าผา ชันเถน Waterfall ชั้น3เพื่อน ล้อไปเพื่อน เนี่ยล้อไป ล้อไปครับ ล้อไปเพื่อน ชิวๆไปในน้ำเนี่ยเพื่อนผมแนะนำนะเดินชิวๆนะไม้เมยบางทีเจอไม้แม่งเตะก้อนหินเตะรากไม้จบเลยกิ้งผมก็จบเลยดิผมถือกล้องไปเพื่อน ถือว่าเพื่อนเนี่ยอย่างเงี้ยแม่งโคตรตะไคร่เลย อย่างเงี้ยแม่งตัวตะไคร่ เนี่ยเห็นไหมเขียวแป๊ดเลยเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยแม่งตะไคร่ เนี่ยอย่างเงี้ยตะไคร่เพื่อน โอเคล้อไปเนี่ยเกาะไปเนี่ยเกาะไปเลาะไปเนี่ยเลาะแม่งตัวตะไคร่เนี่ย จิกเนี่ยเหมือนเอาขาจิก จิกไปเนี่ยจิกไปเดินไปชิวๆไปเนี่ยไม่ต้องรีบเพื่อน เนี่ยเลาะไปโอเคครับ โอเคสวัสดีครับ โอ้โห เจอคนอีกแล้วครับสวัสดีครับ โอ้โหชันเถน Waterfall สวยมากครับผมไว้มาเที่ยวกันบ่อยๆครับ ขอบคุณมากครับชันเถน Waterfall สวยจริงครับผมโอเคผมล้อขึ้นไปก่อนครับ โอเคครับขึ้นมาครับล้อไปเพื่อนจัดไปครับ ครับผมสวยจริงครับผมชันเถน Waterfall เนี่ยล้อไปเพื่อนเนี่ยอย่างเงี้ย ล้อไปเพื่อนชิวๆไป เนี่ย ผมไม่ประมาทไงเพื่อน เนี่ยเกาะไปล้อไป 1 minute ครับผมอีก 1 นาทีเพื่อนจัดให้นะครับ 1 minute จัดให้ครับกับชันเถน Waterfall หน้าผาชั้น3ครับ ที่ ชันเถน Waterfall มาครับมาครับ รักจริงตามโจ้มา ทุกก้าวเลยเพื่อนจัดให้กับชันเถน Waterfall โอเคครับ มาครับมาครับล้อไปเพื่อน ล้อไปเนี่ย ล้อมานี่เนี่ย ล้อมานี่ดีดตัวมานี่ มาครับนี่ล้อมานี่ มาครับ โอ้โห โอเคเพื่อน ผมถึงแล้วเพื่อน ครับผม ผมถึงแล้วเพื่อน ชันเถน Waterfall ชั้น 3เพื่อน ครับผม ที่ชันเถน Waterfall น้ำตกชันเถนตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ตรงเนี้ยจุดลึกสุดของชันเถน Waterfall นะครับ โอเคครับ โอเคครับ สวัสดีครับ โอเคครับ you where you come from? Where you come from?
Switzerland.
สวิตเซอร์แลนด์ โอเค ยุโรป โอ้โห สวิตเซอร์แลนด์ โอเค สวัสดีครับ โจ้ยูทูบเบอร์ครับ ความสุขบวกการท้าทายและการผจญภัย Happiness Challenge Adventure โจ้ยูทูบเบอร์ขอบคุณมากครับ โอเคครับ โอเค เดี๋ยวผมเอากล้องวางก่อนเพื่อน เดี๋ยวผมเล่นน้ำเลยว่ายข้ามฝั่งไม่เหมือนเดิมเพื่อน เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวกล้องวางที่เดิมเพื่อน โอเครักจริงเพื่อนตามผมมาครับทุกก้าวเลยเพื่อน สเต็ปมันทุกก้าวครับกับโจ้ยูทูบเบอร์ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวกล้องวางก่อนเพื่อน กล้องวางที่เดิมเนี่ย
ใหญ่มาก
ซูมเข้าไปเพื่อน จัดให้เลยเพื่อน กับชันเถน Waterfall เนี่ยผมหินกระดกไงเพื่อนเดี๋ยวผมวางบนก้อนหินไงเพื่อน หินกระดก หินกระดกเพื่อนแป๊บนึงนะ ผมไว้มุมเดิมอะโอเคเพื่อน โอเคครับมาครับ เดี๋ยวซูมออกนิดนึง ซูมเข้าไปนิดนึง โอเค จัดให้เลยเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวเลี้ยวขวาหน่อย โอเคครับโฟกัสได้นะครับ โอเค มาครับเพื่อนโจ้ยูทูบเบอร์เล่นน้ำกันเพื่อน ร้อนจริง ผมมาถึงแล้วผมไม่เล่นได้ไงเพื่อน สุดยอด มาครับชันเถน Waterfall กับโจ้ยูทูบเบอร์ขอบคุณมากครับโอเคเล่นน้ำดู
Number 3
โอเคตอนนี้ประมาณอ่ะ 2 เมตร
2 เมตร
ตอนนี้ประมาณ 2 เมตร 2 เมตรครับผม ประมาณ 2 เมตรครับผม มันไม่ใช่หน้าน้ำหน้าน้ำประมาณ 4 เมตร ทีเอ 4 เมตร
อ๋อ4 เมตร
ครับผม ครับผม หรือว่าอาจจะลดหลั่งมาอาจจะ three quarter อาจจะประมาณ three quarter 3ครึ่งครับผม แต่ตอนนี้ประมาณ 2 เมตร 2 เมตร
อ๋อ
โอเคครับ มาครับ มาครับอายุสวิตเซอร์แลนด์มาครับ ครับมาครับ
โอเค ยี่ห้าว้าวโอ้โอ้ว้าวโอ้
โอเคมาอยู่นี่ครับมาครับเห็นบอลครับผม
No accident.
เนี่ยอยู่มีเชือก
โอเค
มีเชือกขึ้นได้อยู่ มีเชือก
โอเค
เนี่ยมีเชือกผูกอะขึ้นได้เลย
Oh my goodness. Oh my goodness.
ผมลองหลายครั้งแล้วผมขึ้นไปไม่ได้ มันไม่มีเชือก มันลื่น เนี่ยถ้ามีเชือกผูกเนี่ย
อ๋อ
ขึ้นได้
ไม่ใช่
2 เมตรอยู่ตอนเนี้ย ตอนนี้ได้ 2 เมตร
2 เมตร โอเค โอเค It's not
โอเคครับ มาครับ มาครับ ชลเห็น waterfall ครับผม โอเคอยู่
โอเค โอเค I get it. Black.
เนี่ย ตรงนี้แค่นี้นะ
Tip top.
ได้อยู่ อยู่เนี่ยนะ เนี่ยตรงนี้นิดแล้วเนี่ย
Tip top.
เนี่ยอยู่ อยู่
โอเค
อยู่ มาครับ อยู่
ไม่ใช่ Stop telephone.
อยู่
โอเค โอ้ โอเค 2 เมตร 20
ประมาณ 2 เมตร 20
2 เมตร 30 โอ้ The whole way back.
โอ้ น้ำเย็นมากเลย โอเค มานานแล้วครับ โอ้โห อยู่ อยู่ โอ้ ขนาดเห็น waterfall อีกประมาณครึ่งชั่วโมงอยู่
อ๋อ